ก็ธรรมะสวัสดีกับนักเรียนนะ วันนี้ก็มาเจอกับพระอาจารย์อีกครั้งนะ ในเรื่องของ พระไตรปิฎก เรื่องของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยมีชื่อเรียกในภาษาบาลีว่าติปิฎกหรือเตปิฎกนั้นเป็นคัมภีร์หรือตำราทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับ คัมภีร์ไตรเวทของศาสนาพราหมณ์ คัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ อัลกุรอานของศาสนาอิสลามนะ นี่คือทั้งหมดที่เป็นตำรา แต่วันนี้เรามาเรียนรู้ของพระพุทธศาสนานะ ในเกี่ยวกับเรื่องของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎก นะ หัวข้อที่หนึ่งเลย ความหมายของพระไตรปิฎกนะ พระไตรปิฎก นะ แยกเป็นสามคำคือพระไตร พระ หมายถึง แปลว่านะ แปลว่าประเสริฐเลิศ เป็นคำแสดงความเคารพหรือยกย่องนะ ต่อไปสองไตร ไตรคือ แปลว่าสาม ตี ติหรือเต แปลว่าสามเช่นเดียวกัน นะ ในภาษาบาลี ต่อไปคำว่าปิฎกแปลได้สองอย่างคือหนึ่ง แปลว่าคัมภีร์หรือตำรา หรืออีกความหมายหนึ่งคือ แปลว่า กระจาดหรือตะกร้าที่แปลว่ากระจาดหรือตะกร้า หมายความว่าเป็นที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหมวดหมู่ ไม่ให้กระจัด กระจัดกระจาย นะ สรุปคือคำว่าพระไตรปิฎกหมายถึงคัมภีร์หรือตำราพระพุทธศาสนา นะที่บรรจุรวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อสะดวก ต่อการศึกษาค้นคว้านั่นเองนะ ต่อไป ประเภทของพระไตรปิฎก ประเภทของพระไตรปิฎก นะพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่มีความสำคัญนะ อย่างยิ่งในพระพุทธศาสนานะเพราะเป็นคัมภีร์ที่บรรจุคำสอนของ พระพุทธเจ้านะ เป็นเอกสารในการอ้างอิงคำสอนที่น่าเชื่อถือที่สุด แบ่งเป็นสามคัมภีร์ หรือสามประเภทนะก็คือหนึ่ง พระวินัยปิฎกนะว่าด้วยเรื่องของศีล ทั้งของพระภิกษุ และภิกษุณีนะรวมไปถึงข้อปฏิบัติด้วย นะสองพระสุตตันตปิฎกคืออะไร คือว่าด้วย พระธรรม มาเทศนาทั่วๆไปนะแล้วก็ เหล่านิทานชาดก นะรวบรวมไว้อยู่ในหมวดของพระสุตตันตปิฎก สาม พระอภิธรรมปิฎกนะว่าด้วยเรื่องของหลักธรรมล้วนๆเป็นธรรมะที่สำคัญนะไม่มีนิทานชาดกประกอบนะ ต่อไปสาม ความเป็นมาของพระไตรปิฎก นะพระอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะในสมัยที่พระพุทธเจ้านะยังทรงมีพระชนอยู่ นะ และในช่วงแรกที่พระองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานใหม่ๆเนี่ย ยังไม่มีพระไตรปิฎกนะซึ่งเป็นที่บรรจุคำสอนไว้เป็น หมวดหมู่อย่างใดนะคำสอน นั้นของพระพุทธเจ้านั้นยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร นะ ใช้วิธีการท่องจำต่อๆกันมาซึ่งเรียกว่ามุขปาฐะนะคือการ คือการ ว่าปากเปล่า นะในขณะที่ยังทรงมีพระชนอยู่นั้น นะ คำสั่งของพระองค์ นะเรียกว่า พรหมจรรย์ ครั้งต่อมานั้นเรียกว่าพระธรรมวินัย และจนกระทั่งมีการทำสังคายนา คือมีการชำระ ตรวจสอบ รวบรวมคำสอน นะ ไว้เป็นหมวดหมู่นะพระไตรปิฎก ขึ้นในภายหลังต่อมา การกล่าวถึงความเป็นมาแห่งพระไตรปิฎกนะ จำเป็นต้องกล่าวถึงเหตุการณ์ตั้งแต่มิได้จารึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทั้ง หลักฐานการท่องจำและข้อความที่กระจัดกระจายยัง ไม่ได้จัดเป็นหมวดหมู่จนถึงการทำสังคายนาคือจัดระเบียบหมวดหมู่ การจารึกเป็นตัวหนังสือและพิมพ์เป็นเล่มนะ ในเบื้องต้นขอกล่าวแล้วกันพระอาจารย์ก็ จะกล่าวถึงพระเถระสี่รูปนะที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับความเป็นมาของพระไตรปิฎก นะคือหนึ่งเลย คือพระอานนท์นะ ผู้เป็นพระอนุชาคือลูกพี่ลูกน้องนะลูกพี่ลูกน้อง และเป็นผู้อุปถาก รับใช้พระพุทธเจ้า นะในฐานะที่ทรง เป็นผู้จำ พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎกไว้ได้มากที่สุดนะ พระอานนท์เป็นท่านแรกที่สามารถจำคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ทั้งหมดในเรื่องของสุตตันตปิฎกหรือพระอภิธรรมปิฎกเนี่ยท่านจะจำได้เยอะมาก นะ ส่วน องค์ที่สองคือพระ อุบาลีนะนี่มีความเชี่ยวชาญมาก มีความเชี่ยวชาญในพระวินัยนะ ในฐานะ ที่ทรงจำพระวินัยได้มากนี่นี่เป็นอีกท่านหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะที่ทรงจำพระวินัยได้ เยอะที่สุดและถูกต้องที่สุดนะ ต่อไปองค์ที่สามคือพระโส กุณติกะนะนะผู้เคยท่องจำบางส่วนแห่งพระสุตตันตปิฎก และกล่าวข้อความนั้น แบบปากเปล่าได้ นะ ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า นะได้รับ การสรรเสริญว่า ทรงจำได้ดีมากนะทั้งสำเนียงที่กล่าว ข้อความออกมาที่ชัดเจนแจ่มใส เป็นตัวอย่างแห่งการท่องจำในสมัยที่ยังไม่มีการจารึกนะ พระไตรปิฎกเป็นตัวหนังสือ สุดท้ายคือคนองค์ที่สี่คือพระมหากัสสปะนะเป็นผู้ที่เริ่มทำการสังคายนาเป็นครั้งแรกนะ จัดระเบียบพระพุทธวจนะให้เป็นหมวดหมู่ นะ ในข้อนี้ ย่อมโยงไปถึงพระพุทธเจ้าพระสารีบุตรและพระจุนทะน้องชายของพระสารีบุตรด้วยนะซึ่งเคยเสนอให้ เห็นความสำคัญของการทำสังคายนาหรือการจัดระเบียบหมวดหมู่คำสอนของพระพุทธเจ้า นะ นี่คือความเป็นมาทั้งหมด และก็จุดเริ่มต้นของการทำสังคายนาและความสำคัญของ พระอริยสงฆ์ที่ทรงจำพระไตรปิฎกทั้งพระวินัยพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกไว้ได้ทั้งหมด นั้นพระอาจารย์ก็จะพามาสรุปง่ายๆเพื่อความเข้าใจของนักเรียน นะ พระไตรปิฎกเนี่ยก็คือสรุปเลยก็คือเป็นคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญมาก นะเป็นเพราะ เพราะเป็นหลักฐานทางพระพุทธศาสนาที่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลายลักษณ์อักษร นะเพื่อให้เราได้ศึกษาค้นคว้าและนำไป ปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันของเราได้ อ่า แบ่งย่อยออกมาเป็นหมวดหมู่ ข้อแรกก็คือ หมู่แรกคือ วินัยปิฎกนะ หมวดว่าด้วยของระเบียบวินัยศีล ข้อปฏิบัติของภิกษุสงฆ์และ ภิกษุณีนะ มีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ สอง สุตันตปิฎก คือหมวดหมู่ที่ว่าด้วยพระธรรมเทศนาทั่วๆไปนะ มีประวัติและท้องเรื่องประกอบพร้อมด้วยมีเรื่องของนิทานชาดกเข้ามาสอดแทรกธรรมะ พูดถึงในอดีตกาลนะต่างๆนะมีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ต่อไป สาม พระอภิธรรมปิฎกนะว่าด้วยเรื่องของ หลักธรรม หลักธรรมต่างๆนะหลักธรรม นะไม่มีประวัติแล้วก็ท้องเรื่องประกอบนะ มีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ นะทั้งหมดนี้นะคือโดยสรุป นะที่พระอาจารย์จะอธิบายให้ฟัง เมื่อเข้าใจแล้วอ่ะเราเราก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดให้เราทุกคนแคปหน้านี้ไว้นะ อ่าแคปหน้านี้ไว้ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการตอบคำถาม ที่พระอาจารย์จะให้ นักเรียนทุกคนได้ทำกันนะเป็นแบบฝึกหัดท้าย อ่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามา ทำแบบฝึกหัดพร้อมกัน นะ อ่ะ ให้นักเรียนนะ เขียนความหมายลง ในช่องว่างให้ถูกต้องนะ ข้อหนึ่ง ว่าด้วยเรื่อง มีทั้งหมด กี่พระธรรมขันธ์ สอง สุตันตปิฎกว่าด้วยเรื่องอะไร สาม พระอภิธรรมปิฎกว่าด้วยเรื่องนะ เขียนลงไป เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันอ้าวตอนนี้พร้อมแล้ว ให้นักเรียนเขียนลงในสมุด ของนักเรียนนะ เมื่อเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะ อ่าถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้พระอาจารย์ให้เวลาห้านาที เป็นไงกันบ้าง ฮะ นักเรียนทุกคนก็คงจะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรามาดู ว่าที่เราเขียนไป ถูกมากถูกน้อยสักเท่าไหร่ นะผิดไม่เป็นไรให้แก้ตามพระอาจารย์นะหรือใครตอบไม่หมดก็ให้เพิ่มเติมตามเฉลยได้เลย อ้าวมาดูข้อแรก วินัยปิฎกว่าด้วยเรื่องของอะไร ว่าด้วยเรื่องของวินัยหรือศีลของภิกษุและภิกษุณี มีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ นะ สอง สุตตันปิฎกว่าด้วยเรื่อง พระธรรมเทศนาทั่วๆไปนะมีนิทานชาดกประกอบ มีทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ ต่อไปสุดท้าย สาม อภิธรรมปิฎกว่าด้วยเรื่องของธรรมล้วนๆหรือธรรมที่สำคัญนะไม่มีนิทานชาดกประกอบ มีทั้งหมด สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ นะเป็นยังไงกันบ้างตอบถูกกันหรือเปล่า หรือใครยังตอบไม่ครบเพิ่มเติมลงไปนะ สุดท้ายนี้ก็ วันนี้การเรียนการสอนก็ขอจบเพียงแค่นี้นะในเรื่องของพระไตรปิฎก แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ ขอให้นักเรียนทุกคนสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่นะ เจริญพร ก็ธรรมะสวัสดีกับนักเรียนนะ วันนี้ ก็มาเจอกับพระอาจารย์อีกครั้งนะในเรื่องของ พระไตรปิฎก เรื่องของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเนี่ยมีชื่อเรียกในภาษาบาลีว่าติปิฎกหรือเตปิฎกนั้นเป็นคัมภีร์หรือตำราทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับ